ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้สำคัญมากครับ วิธีปฏิบัติตามขั้นตอนการไปซื้อของปฏิบัติให้ได้นะครับ การไปร้านมินิมาร์ท ร้านขายของชำหรือตลาดต่างๆ ให้มีความปลอดภัยไม่ถูกโควิด -19 เล่นงาน ถ้าต้องออกไปซื้อของในสถานที่ต่างๆ ดังกล่าว ต้องระวังให้มากขึ้น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ ถ้าเราไม่ติดต่อกันต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม่ควรออกนอกบ้าน เพราะอาจนำเชื้อไปแพร่ หรือไปรับเชื้อมาแพร่ในบ้านได้ ใช้ไลน์ใช้เน็ตติดต่อกันดีกว่าครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน อย่าล้อเล่นกับเชื้อโควิด -19 นอนที่บ้านสามารถนอนสบายๆ ได้ ดีกว่าต้องไปนอนทรมานที่โรงพยาบาล ถ้าเราไม่เคร่งครัดในการรับผิดชอบต่อสังคม รัฐอาจต้องออกกฎหมายมาบังคับ เพื่อสังคมส่วนรวม แล้วเราจะมาโวยวายไม่ได้นะ บุคลากรทางแพทย์ทำงานหนักเพื่อพวกเรา ร้องขอให้ประชาชนช่วยกันอยู่ในบ้าน เพื่อช่วยชาติในการหยุดเชื้อแพร่เชื้อ ยกเว้นจำเป็นจริงๆ ที่ต้องไปโรงพยาบาล หรือต้องไปซื้ออาหาร หรือของจำเป็นจริงๆ ที่ต้องมีสติรอบคอบ ต้องป้องกันตัวไว้ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 นะครับ เนื่องจากเชื้อโควิด -19 สามารถอยู่บนพื้นผิวต่างๆ ได้เป็นเวลานาน โดยเฉพาะพวกพลาสติกหรือสแตนเลส จะอยู่ได้นานหลายวัน และการสัมผัสโดยไวรัสอยู่บนพื้นผิว สามารถทำให้เราติดเชื้อโควิด -19 และป่วยได้ การออกไปซื้อของแต่ละครั้งต้องระวังให้มาก สิ่งที่ต้องทำคือให้ใส่หน้ากากอนามัย ตั้งแต่ลงจากรถ เอาถุงมือยางหรือถุงมือพลาสติกบางๆชนิดใสที่ใส่ครั้งเดียวติดไปด้วยเสมอ เพื่อใช้ใส่ในเวลาจับรถเข็นหรือจับหูหิ้วตะกร้าของที่เราจะซื้อ เพราะก้านจับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องสัมผัสเป็นเวลานานและผ่านมือถือและผ่านมือบ่อย อีกทั้งยังหุ้มหรือทำด้วยพลาสติก มีโอกาสเป็นแหล่งสะสมเชื้อโควิด -19 ระหว่างวันต่อวันได้ค่อนข้างมาก หรือคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้าเราเผลอไอจามใส่ไว้โดยไม่ตั้งใจก็ได้ ควรใส่ถุงมือตลอดการซื้อของและเลือกซื้อของ เพราะสินค้าต่างๆ ส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในบรรจุผลิตภัณฑ์พลาสติก ก็จะเป็นการลดการสัมผัสด้วยมือเปล่าของเราไปในตัว จดรายการที่จะซื้อลงบนกระดาษแทนการจดลงในมือถือซื้อเสร็จทิ้งเลย และจะไม่จับมือถือจนกว่าจะถอดถุงมือออกก่อน ต้องจำไว้เสมอหากมีความจำเป็นต้องใช้มือถือต้องถอดถุงมือก่อนจับมือถือของเราเสมอ เวลาชำระเงินการโอนเงินหรือจ่ายด้วย QR code จะช่วยลดการจับกระเป๋าสตางค์สัมผัสเงินและเงินทอนถอดถุงมือข้างหนึ่งเพื่อใช้จับมือถือ เมื่อเอาของใส่หลังรถแล้วจึงค่อยถอดถุงมือออก เมื่อถึงบ้านให้ฉีดด้วยแอลกอฮอล์เช็ดสิ่งของที่ซื้อมาก่อนนำเข้าบ้าน บรรดาผักผลไม้ต่างๆต้องล้างชำระให้สะอาดก่อนใส่ตู้เย็นครับต้องเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตในยามเกิดโรคระบาดอันตรายจะได้ใช้ชีวิตแบบเดิมๆก่อนมีโรคระบาดไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนทำกิจกรรมอื่นๆในบ้านแค่เราไม่ไปรับเชื้อโควิด -19 ไม่ป่วยในช่วงนี้ก็ช่วยชาติได้มากแล้วยอมลำบากในช่วงนี้สักนิดชีวิตคนอื่นเราจะช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกมากมายครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดเป็นข่าวมีสาระเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องมีสาระหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแก้วมณีโชติด้วยครับครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินดีมีโชคและโรคปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโรคโควิด -19 หรือโรคโควิด -19 โควิด 2019 ทุกท่านจงปลอดภัยสวัสดีครับ